ทำให้สามีพ่อบ้านต้องเกรงอกเกรงใจ เกรงใจแม่ สามีจึงเรียกแทนลูกว่าคุณแม่จ๋า เราก็เนึกว่าเขาเรียกแม่แท้ๆเมียของเขา เมียคือแม่แบบ แม่ครัวแม่เยาแม่เรือนแม่แชเชือนให้ลูกไปอื่น พ่อบ้านสามีจึงเรียกแม่ เหมือนนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นลูกสะใภ้ พ่อผัวแม่ผัวเรียกแม่หมด แม่วิสาขาเอ๋ยมาตาปุตุลา แม่ของลูกที่ดี เลยสามีก็เรียกภรรยาวิสาขาว่ามาตา เป็นแม่ของลูกที่ดีเรียกแม่ ฝ่ายแม่ก็ให้เกียรติสามีว่าคุณพ่อ เรียกผัวเป็นพ่อ